ฟลุ้ครับคุยผู้ใหญ่เตรียมจัดแฟนมิทติ้งคู่โอห์มรอบ 2 แย้มความคืบหน้าซีรีส์เชือกป่าน ผ่านไปแล้วกับคอนเสิร์ตแฟนมิทติ้งสุดฟินของคู่จิ้นสายวายอย่างฟลุ้คณทัศน์และโอห์มฐิติวัฒน์ล่าสุดมีโอกาสได้เจอหนุ่มฟลุ้คเลยไม่พลาดที่จะถามถึงแฟนมิตที่ผ่านมาสักหน่อย แววมาว่าทางผู้ใหญ่ได้ทาบทามแฟนมิทติ้งคู่ครั้งที่ 2 ไว้แล้ว หลังจากที่ครั้งแรกประสบความสำเร็จ ซึ่งเจ้าตัวเผยให้ฟังว่าสำหรับแฟนมิทติ้งที่ผ่านมาก็เหน็ดเหนื่อยมาก สนุกมาก เพราะว่าเป็นแฟนมิทติ้งคู่ครั้งแรกของเรา เราก็จัดเต็ม จัดหนักกันพอสมควร ตอนนี้ก็มี plan ว่าจะมีแฟนมิทติ้งอีกในช่วงสิ้นปี กำลังวางแผนกันอยู่ว่าจะทำในช่วงไหนดี ส่วนทีมงานจะเป็นยังไงนั้นก็กำลังคุยกันอยู่ ส่วนงานก็จัดเป็นคู่เหมือนเดิมถ้ามีงานอีกครั้งก็คงจะเป็นแบบให้มาสนุกด้วยกัน ทั้งตัวของฟลุ้คและพี่โอห์มด้วย ก็จะได้มาร้องเพลงด้วยกันเต้นกันสนุกสนาน เขาเรียกว่าปาร์ตี้ลานนมกำลังวางแผนกันอยู่ ส่วนทำไมต้องเป็นปาร์ตี้ลานนม เพราะว่ามีดนตรีโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกแล้วก็กินนมแทน ครั้งนี้ถ้าจัดอีกก็เป็นฟลุ้คโอห์มแน่นอน เพราะมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ไว้แล้ว ด้านซีรีส์ภาคต่อเชือกป่าน ก็ได้มีการทาบทามไว้บ้างแล้ว แต่รอดูบทว่าจะเป็นยังไง อยากให้แฟนๆติดตามกัน คาดได้ชมกันปีหน้า ส่วนเรื่องเรียนเจ้าตัวเผยว่าเรียนจบแล้ว ส่วนเรื่องเรียนโทตอนนี้ก็ drop ไว้ ขอหันมาโฟกัสเรื่องงานให้เต็มที่